วันนี้ลูกชายซักผ้า แล้วก็เก็บมาให้แม่เฒ่าพับ นะฮะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมง นะครับนี่คือผู้เฒ่าวัยแปดสิบสาม นะครับตอนนี้ เนี่ยฮะ หมอน หมอนขี้ไคลลูกชายนะครับ ในกระต๊อบก็เก็บมา ผ้า นะครับให้พับผ้าเสื้อ กางเกงนะฮะ นี่คือการพับม้วนเป็นกระจุกเลยนะฮะ แล้วก็ไม่เป็นที่เป็นทางอ่านั่นก็กำลังกำลังเอาไว้ในต่อ เอาไว้ในต่อ พับสวยๆดิ พับสวยๆ ลืมไปแล้วเหรอสอนลูกชายว่ายังไงว่าพับยังไง ฮะ อันนั้นหมวกนะฮะพับยังไง ผ้าเป็นกองไปในหมด บนที่นอนนั้นอะไร บนที่นอนน่ะ อ่ะ
มอง
อ่ะหมอนแล้วเสื้ออ่ะที่กองอยู่นั่นพับยัง นี่กางเกง พับสิพับเป็นไหม อืม เราจะรู้ว่าการเลี้ยงผู้เฒ่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ อ่า เพราะว่าสิ่งที่เคยเป็นมา เปลี่ยนแปลงไปหมดเลยนะครับเพราะว่าระบบความคิด ระบบสมองเส้นประสาท แล้วก็ เส้นเอ็น ความทรงจำต่างๆเริ่มเปลี่ยนไป เริ่มเลือนหายนะครับ เพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าคนแก่กลับกลายไปเป็นเด็กก็คงเป็นแบบนี้ นะฮะความจำเลอะเลือน เหมือนเด็กนะครับที่เพิ่งเริ่ม หัดใหม่นะครับก็ต้องบอกใหม่อ้าวแล้วถอดเสื้อทำไมน่ะโชว์โชว์ทำไมน่ะไม่ต้องไม่ต้องไปเปลี่ยน ฝนมาแล้วฝนมาแล้วไม่ต้องเปลี่ยนใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวอาบน้ำแล้วค่อยเปลี่ยน อาบน้ำแล้วค่อยเปลี่ยนนี่ฮะ คือคิดจะทำอะไรก็ทำนะฮะ คิดจะทำอะไรแกก็ทำทำเลยเราก็ต้องคอยบอกนะครับเพราะฉะนั้น จะห่าง ไปนานๆไม่ได้นะครับแป๊บเดียวก็เปลี่ยนไปเนี่ยพับผ้าไม่เป็นแล้วอ่าฮะก็จะม้วน เนี่ยก็จะม้วน นะครับ นี่ครับนี่คือการเลี้ยงคนแก่ แล้วพอเราเราแก่มั่งใครจะมาเลี้ยงเรานี่ ถ้าเราเป็นอย่างนี้นี่จะทำยังไงดีนี่ ใครจะมาเลี้ยงเรานี่ อ่านะฮะกล่องอ่ารวมกัน แล้วเดี๋ยวไปเก็บไว้ไหน ไปเก็บไว้ไหนครับ เอาไว้ไหนอ่ะ เก็บไว้ไหนดี อ่าเอาวางไปโทษแล้วลืมเลย เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวจะเก็บให้แล้ว ปิดกระดุมซะปิดกระดุมเสื้อซะฝนตกแล้ว
อืมเอา
เดี๋ยวค่อยซักเดี๋ยวค่อยซักเก็บปิดก่อนมันหนาว ฝนมาแล้ว อ่า